วันนี้อยู่ที่เพชรบูรณ์ครับ ว่างๆรอเกี่ยวข้าวนะครับรอคิวเกี่ยวข้าว ก็เลย ตัด แต่งต้นไม้นะครับตัดแต่งคือ ถางป่าถางหญ้าที่สวนนะครับที่บ้าน นะครับ แล้วก็ เผามันกินครับ นี่ เผามันกิน ก็โล่งไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นบ้านตาไม่มีใครอยู่นะครับเป็นบ้าน พอตากับยายเสียก็ไม่มีใครอยู่เลย แล้วก็ พอมากางเต็นท์ กับแม่บ้านก็มาทำงาน เอาสมอตรงนี้นั่งอยู่นี่ ก็หลังจาก ตัดต้นไม้เสร็จ ต้นไม้ออกหมดก็เคลียร์พื้นที่ว่าจะถมดินนะครับ ก็เลย เราเผากิ่งไม้เมื่อคืนเมื่อวานเนี่ย วันนี้ก็เลยเอามันมาเผากินนะครับ ว่างรอครับว่างๆไม่ทำอะไรนะ ครับตอนนี้อยู่ระหว่างรอคิวเกี่ยวข้าวครับ ไม่ได้ทำอะไรก็เลย เอาห้องเต้มาจากนครสวรรค์ด้วยนะครับ มาก็ไม่ได้ทำอะไรก็เลยมาเอามาทำความสะอาดพื้นที่นะตัดหญ้าเสร็จ โค่นต้นไม้อยู่สองต้นนะครับเลื่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ <coughs> พอดีเกี่ยวความจริงที่ว่าจะเกี่ยววันเนี้ยพอดี รถเกี่ยวมันเกี่ยวไปเสร็จมันเยอะมันหลายเจ้า ก็คงจะเป็นพรุ่งนี้นะก็เลย เอามานั่งเผากินนะ เซ็งๆนะครับ คนเคยทำงานแล้วก็ นี่มานั่ง กินมัน นะครับกินมันม่วง พอดีเมื่อวานที่ไปเขาค้อมาก็เลย ไปซื้อมันม่วงมานะ กิโลละ50 บาท 50 บาทก็เลยมาเผากินนั่งกินก็อร่อยดี กินเซ็งๆกินไปนั่งไปนอนไปก็เบื่อๆเหมือนกัน งานที่นี่ก็เสร็จแล้ว มันมีที่แค่งานหนึ่งที่พี่ ป้าเขายกให้แม่บ้าน เขาโอนให้แม่บ้านงานนึงก็เลยมาทำความสะอาดกัน แล้วก็ กะว่าจะถมดิน แล้วก็ปลูกบ้านหลังเล็กๆไว้ให้ลูกสาว ไว้ ก็ นี่ก็มานั่งกินมัน กินมันนะครับเนี่ยมัน อร่อย หวานครับ อันนี้มันหมกเรียกมันหมกไฟเลยครับ ไม่ได้มันปิ้งไม่ได้มันเผา หมกกับเผาต่างกันนะปิ้งก็คือปิ้งเผาก็คือเผา แต่ละหมก ใช้หมกขี้เถ้า พอขี้เถ้าร้อนๆเนี่ยมันจะละอุนะจะหวานกว่า หวานครับ ก็อย่างเงี้ยเย็น อากาศเย็น เพชรบูรณ์อากาศเย็น อากาศสบาย ดีกว่านครสวรรค์ ผมมันจะร้อนมาก นครสวรรค์พัดลม อันนี้มีลมพัดตลอด ในบ้านก็เอางานมาทำ งาน อสม. ทำอยู่ในบ้าน ส่วนผมเองงานก็เสร็จแล้ว ก็คืองานทำความสะอาดพื้นที่นะครับ ตัดต้นไม้กิ่งไม้ออกหมด พอดีเอาเลื่อยมาด้วย เลื่อยตัดมาด้วย เลื่อยโซ่ ฉะนั้นต้นมะขามเปรี้ยว มะขามเปรี้ยวนี่ก็เย็นครับ ร่มเย็นดี นอนในบ้านก็ไม่มีไฟ ใช้ไฟแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เป็นตัวหนึ่ง แต่โชคดีที่อากาศไม่ค่อยร้อน ไม่งั้น โอ้ นอนลำบาก แต่เมื่อเช้านี่หนาว ช่วงประมาณตี 2 ตี 3 ต้องหนาว ต้องห่มผ้านะครับ พัดลมไม่ได้เปิดนะครับ ห่มผ้าหนาว อากาศเย็น อากาศเย็นสบาย แต่ช่วงเช้าจะ ก็คือเรานอนนะฮะ นอนกลางคืนก็เลยอากาศมันเย็นหนาว เช้าก็ไม่ค่อยร้อนนะ ไม่ค่อยร้อน ถ้าเป็นนครสวรรค์จะร้อนมาก พอดีผมก็เป็นคนไม่ค่อยชอบอยู่สุข ทำนั่นทำนี่ วันนี้ก็เซ็งๆ ตั้งแต่เช้าแล้วครับเนี่ย เดินไปเดินมา <coughs> แล้วก็มานั่งกินมันเผา เมื่อวานไป <coughs> บ้านญาติมาที่เขาค้อ ก็ให้ลองกองมากินกับสอง โห เยอะครับ หลายโล ก็เหลือมันเผา นี่ครับ คนว่างงานเนี่ย ก็สงสัยเหมือนกันว่าคนที่เขาไม่ทำงานอ่ะ เขาไม่ชอบทำงาน เขาอยู่ได้ยังไง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมถ้าไม่มีงานทำรู้สึกมันรำคาญ บางวันก็จะรำคาญ ไม่มีอะไรทำก็จะรำคาญ ให้ผมนอนนั่งนอนจะตายเลย ง่อยกิน ผมก็ต้องทำ บางทีชาวบ้านเขาก็บอกว่า เอ๊ะ ถ้ามีบำนาญกินแล้วทำไมต้องมาทำงาน ผมก็ปลูกผักมั่ง คือแต่เราไม่ได้ทำเยอะ เล่นๆ ไป อยู่วันๆ ไม่รู้จะทำอะไร ก็มานั่งนอนรอกินเงินเดือนตัวเองก็มัน ชีวิตไม่มีอะไรดีขึ้นมา เบื่อเซ็งไป แล้วก็หาเรื่องทำงานก็พอผลผลิตออกมาแล้วก็มีความภูมิใจครับ ขายได้ถูกหน่อย มันก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำงาน คือเป็นการใช้สมองด้วย ถ้าหากว่าอยู่เฉยๆแล้วก็ โอ้ มันมีหลายโรคนะ โรคนั่งเฉยๆเนี่ย โรคขี้เกียจเยอะ แต่ช่วงนี้หลังก็เบาปวดเยอะ แบบหลังที่เคยเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนเนี่ย ก็ไปตอกเส้นที่อุทยานพุทธศาสตร์ที่อยุธยา ตอกเส้นมาสองเที่ยว เขาตอกจนแรงจนกระทั่งว่าค้อนหัก กลับมาก็ทำงานได้ ดายหญ้าได้นะครับ ทำงานได้ก็ดี แล้วอาการข้อปวดข้อ เจ็บใต้ข้อเข่าอะ งอขาไม่ได้เนี่ยก็เบาขึ้นเยอะครับ เพราะว่าปรุงยากินเอง ยาเนี่ยก็พอดีเพื่อนกัน สมัยก่อนไปทำงานลงเรือช่วยชีพที่กรมเจ้าท่านะครับ เอาแวะวัดอรุณ ไปห้องสมุดเขาก็ไปเจอตำรายามาเล่มหนึ่ง ไปขอพระมาให้ แต่ตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้ว หาไม่เจอ พอเราไปอยู่บ้าน ออกจากบ้านหลวงไปอยู่บ้านเราเองก็หาไม่เจอแล้ว มันมีตำรายาว่า ขิงถ่อน ตะโกนา เม็ดข่อย พริกไทย บอระเพ็ดแห้วหมู หกสิ่งเสมอกันนะ บดเป็นผงแล้วราดน้ำผึ้งกิน ผมก็ทำตามนะ เพิ่งทำกินนะ ได้สักเดือน มาเดือนก็ได้มั้ง ก็ดีขึ้นเยอะครับ ที่เคยปวดเข่า เคยเมื่อย เคยอะไรมันก็เบาหาย ก็ไปค้นดูในเน็ตมั่งก็เขาบอกยาอายุวัฒนะ ยาดีมั้ง ก็กินไป ก็ตอนนี้ยังไม่มีโรคครับ ไม่เคยเป็นโรค ความดันไม่มี เบาหวานไม่มี ไขมันไม่มี ก็ทำงานทุกวัน ถ้าจะอยู่เฉยนั่งนั่งนอนเฉยผมโอ้ เบื่อตายห่าเลย มันต้องหางานทำ หางานทำ เป็นงานอะไรก็ได้ ขอให้มีงานทำวันหนึ่ง บางทีก็ตื่นเช้ามา ผมตื่นเช้าทุกวันนะ ตื่นตี 3 ก็ไม่รู้จะตื่นมาทำไมเหมือนกัน ตื่นตี 3 เข้าห้องน้ำ แล้วก็ถ้านอนไม่หลับก็มาฟังข่าวมั่ง ฟังพระกล่อมมั่ง แล้วก็มันก็จะหลับไปแล้วตื่นทีก็ 6 โมงเช้ามั่ง 7 โมงเช้ามั่ง แล้วแต่ ถ้าตื่นเช้าก็ลุกมาล้างถ้วยล้างจาน หุงข้าว นี่ แต่ไม่ค่อยได้ใส่บาตรเพราะว่า พระไม่ผ่านบ้านหน้าบ้านต้องไปไกล ต้องขี่ขับรถไปประมาณกิโลกว่าๆถึงจะเจอพระ ถ้าไปทันก็ได้ใส่ไม่ทันก็ไม่ได้ใส่นั่นเอง ก็เลย <coughs> ก็นานๆก็ได้ ไปทำบุญวันพระใหญ่ก็ไม่เคยทำบุญก็มีเข้าพรรษา ทีนี้ไม่ได้ไปวัดครั้งเดียวแล้วเข้าพรรษา มันก็ไม่ได้วางไม่เว้นไม่ได้วางเว้นเลย ก็ไม่เป็นไรครับบุญ บุญมันเกิดจากอะไรเกิดจาก ทานศีลภาวนา ก็ทำเอา อยากได้บุญก็ทำเอา ไม่ได้กินทั้งวันครับกินผลไม้มั่ง เพราะไม่มีงานแล้ว วันนี้ก็นั่งรอนอนรอ นั่งรอให้มันดวงอาทิตย์มันตก ไม่รออะไรรอให้ดวงอาทิตย์มันตกแล้วก็ จะได้นอน เช้าก็ได้ตื่น คนเราพอไม่มีงานทำเนี่ย วันวันนึงกว่าจะผ่านวันวันนึงนานมากนะครับ แต่ถ้ามันมีงานแล้วเนี่ย ยิ่งเป็นงานที่เรา ตั้งมีเป้าหมายไว้เนี่ยมันจะยิ่งวันมันยิ่งเร็ว เวลาเร็วดูเวลาสอบฮะเด็กเวลาสอบ เขาสอบเนี่ยแป๊บเดียว ชั่วโมงเนี่ยแป๊บเดียวครับ แต่คนที่ รอ ตั้งรอเนี่ยเวลามันจะช้า รออะไรสักอย่างเวลามันจะช้ากว่าจะหมุนไปทีละวะทีละนาทีนาทีเนี่ยช้ามาก อย่างผมเนี่ยวันเนี้ยรอเกี่ยวข้าวเนี่ย ช้า เนี่ยตั้งหลายชั่วโมงยังไม่ค่ำเลยตื่นเช้ามาเนี่ย แต่ก็สงสัยว่าจะรอทำไมให้มันช้าทำไม รอเวลาเพื่อ ยิงโลกก็หมุนเร็วนะ18 ไมล์ต่อวินาที เร็วการหมุนโลก กินแล้วติดคอ มียาดมมาด้วยเนี่ย ครับ ลองกองประมาณ 3 โลครับ กินคนเดียวหมด ลองกองเหลือแค่นี้เอง มาจากเขาค้อ มาจากเขาค้อ เขาให้มา เพื่อนญาติกันให้มา โอเคครับ ขอบคุณมาก มาเรื่องมาเล่าให้ฟัง